มาทำไรน้อง มาตามผัวค่ะ โอ้มาตามผัวถึงผัวอยู่ไหนอะน้อง ว่าผัวอยู่ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ โอ้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่เต้วไหนแล้วอะน้อง อยู่แถวนี้เลยค่ะเอาลูกเอา ไอ้ผมสุดยอดเลยอยู่เต้วนี้ไอ้ผมเมียเคยอันนี้ เมียมึงเออเต็ง เมียมึงไม่เต็ง ฮะ เมียมึงไม่ ไอ้เต็งกูว่าโม่เด็กเต็งแหน่เดี๋ยวมัวให้กูตูดคนนู้นคนนี้โม่หน้าโรงอีจัดโรงกูแล้ว ว่าต้องโม่เด็กเต็งเด็ดขาดเต็งนี่เมียมึงไม่เออ มันไม่อะเต็งโม่เด็กมึงไม่ โอ้ลูกเอาไอ้เต็งไม่รับ ไอ้ผมเล่ตีไอ้ยาหุ่นมาต้านเลยไอ้ผมหุ่นหน้าผ้าไปใช้โลดเรียนก็ไงอาตันผู้ใหญ่โชดเลือกเกิน ใช่ถ้าคนอื่นสามสี่ยี่สี่สามห้าหยัดแม่นี่หุ่นแปดยี่สี่ยี่สี่ ใช่หุ่นเหมือนกับอาปุยใช่อาแปดรุดปุยใช่เรียนอาแกเลยฮะจริงมาต้านจริง ไม่ใจเด็กมึงแน่นะจริงนะ แต่กูต้องใจว่านาจ้าเด็กมึงนี่ไอ้เต็งไม่ธรรมดาเว้ยเละเมียเตียไอ้ยาเละหุ่นเตียเละเต็งมันไม่ธรรมดาเว้ยมันจีบยิ่งติดแล้วมันจอบอ่ามันจีบยิ่งแล้วยิ่งตามไอ้กูตื้อว่าวิชาปันนี้มันไม่ธรรมดากูตื้อว่าวิชาปันนี้มันวิชาจีบยิ่งกูตื้อว่าไอ้เต็งไม่ธรรมดา ว่ามันแน่จ้าโมเด็กเต็งเนี่ยเป็นผมล่อจริงไอ้เต็งนี่ เจ็บแหม กูโย่เจ้านี้ทำเป็นยิ้มอย่าไปจกกระมา เฮ้เหตุพอโมเด็กเต็งแม่กูจำผาดตีว่าตาโมเด็กเต็งเฮ้ อ่าไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับเฮ้ ฉันชื่อหนูลิงค่ะ ชื่อน้องหนูลิงเหรอคล้องกันเลยพี่ชื่อหนูนุ้ยอ๋อ ว่าคล้องกันนึกะ แล้วอาเป็นแควนกับเตงนี่ไม่จับว่าน้องตะมานเลยกับ ฉันเหรอคะฉันเปิดร้านเสริมสวยค่ะ ฮะว่าจำเลยก็ว่าฉันเปิดร้านเสริมสวยค่ะ ทำไม่ไรมั่งร้านเสริมสวย นวดไข่ไดหมอยซอยคนตูดดูดสิเวียนแล้วเขียนขอบแตดค่ะเอาลูกเอา แต่ผมกูชอบตอนหลังนี่ไอ้เขียนขอบไปนั้น ไอ้ผมมาต้านเลือกคืนแล้วก็ไอ้ติงพบกันได้เพื่อ พอดีว่าพี่เตงนี่มาเป็นลูกค้านวดไข่ร้านฉันค่ะเอาลูกเอาแต่ผมเปลี่ยนจากลูกค้าเป็นเควนพนนายติงนะว่าสุดยอดตีสุดเลยแฮะมาต้านเลือกคืนนายติงแฮะแต่ผมกูจำผ่านแล้วว่าถ้าป่านนั้น อ่า ไม่จับว่าน้อง อ่าหุ่นในเถงกับหุ่นน้องนี่ไม่แก่มันเหมือนกันหุ่นมันคนละแบบกันหุ่นไม่แก่เหมือนกันไอ้เถงตัวเย้ยถึงน้องตัวเล็กถึงก็ว่าคนตัวเย้ยเหมือนไอ้เถงกันคนก็เย้ย มันชิงไม่ชิงอะน้อง มันไม่เป็นความจริงเลยกะใครพี่เถงอันเท่านิ้วก้อยนี่กะ <laughs> ไอ้เถงอันเท่านิ้วก้อยมาหยุดเต็ดเหมหลุยหยุด บอกก้อยเม็ดแต่บอกก้อยชาติ ไอ้ปั่นเมียจบอากาทำไม่ใกล้งานคนต่อหน้าพัวนี่กูว่าลาบสักที หายลาบกูเมื่อนี้ลาบเลยไม่ไหวตะปันนี้ฮู้ ฮู้ กับเมียแล้วยิกเหมือนไก่ข้าวครัวนะ รังเกียจกับเมียแล้วเวลากลางคนต่อหน้าคนแล้วรังเกียจ <laughs> น้องเออไม่ต้องกลัวน้องจ๋า สุภาษิตคนโบราณท่านว่าไว้แล้วมีหีอยู่กับตัวเหมือนกับมีรถทัวร์สิบคันแหม สุภาษิตตาใหญ่เลยมึงเล่าไม่รู้สุภาษิตตาใหญ่อะไรอย่าแบบสุภาษิตกูเองนี่ว่าโปรผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งหน่อยใจนี่ ร้อยติดทุดเลยซึ่งน้องกับเตียงนี่อ่าไม่จับว่า ไอ้เตียงนี่แกก็ลือว่าพี่เตียงเอวสี่จีพี่เตียงเอวสี่จีพี่เตียงเอวดีพี่เตียงเอวไว มันความจริงไหมอ่ะน้องให้ไม่เป็นความจริงเลยค่ะพี่เตียงนี่ไม่เกินสามนาทีเสร็จแล้วนอนเม็ดแรงกะ <laughs> ว่าสุดยอดเลยคุณเตียง <laughs> สุดยอดที่สุดเลยเมียย่อเลยเตียงย่อว่าเพื่อย่อว่ามึงเย็ดตัวพอแล้ว เหมือนพี่เขาเพอเลยกูเลย ช่วยไปผ่อนปนที่ไปช่วยไปกูให้ผ่อนปนตั้งร่องคนแต่แบบกูเกลียดเขาเพอเลย <laughs> มาต้านจริงเว้ยเมียคุณเตียงช่วยกันช่วยไอ้ยาลังกา